และนี่คือเยาวราช ห้าร้อย บาท ฉบับ สองพันยี่สิบสาม ครับ จะพยายามไม่ให้เกิน ห้าร้อย แล้วกันนะ นี่เรามาตั้งแต่ สี่โมงนะครับ ก็ไม่ต้องรอคิวไปที่ก๋วยจั๊บนาย เอ็กซ์ ก่อนได้เลยฮะ
อืมพริกไทยหอมดีมาก น้ำซุปจะแบบเบาๆนะ แต่ถ้าจะกินหมูกรอบจริงอาจจะต้องไปลองตัวข้าวหน้าหมูกรอบด้วยอร่อย อร่อย อร่อยเลย ตัวน้ำซอสอาจจะมีความแบบหวานๆอยู่นะ ดี
นี่นะครับน้องกายน้องก้าวปลาหมึกย่างเยาวราชนะครับน้ำซอสนี่แบบจะไม่ใช่ซอสแล้วอ่ะแบบพริกล้วนๆแล้วเนี่ย
อื้อหือแบบอร่อยมาก
สมคำล่ำลือใช่ปะ
ระวังเผ็ดด้วย
ครัวพอละไมนะครับผมมาถึงแล้วร้านโปรดตลอดกาลของแถวนี้นะหยาดเยิ้มนะครับหยาดเยิ้มเลย
หืมหืมหืมกระทะร้อนอ่ะเส้นมันกรอบกรุบแบบกรุบจริงๆ
เนี่ยมาห้าวเทียนมี่กับเมนูพุดดิ้งชานมไข่มุกครับ
อืมอร่อยมากหวานกำลังดีเลยอ่ะไข่มุกหนุบมากแล้วไอ้พุดดิ้งนี่แบบเฮ้ยลื่นอ่ะ
เจ๊เจ้งจุ๋ยกล้วยเยาวราชนะครับเป็นแบบแป้งนึ่งโบราณกินกับไชโปไงนะไม่มั่นใจวิธีทำเหมือนกัน
อืมอร่อยแป้งนิ่มนะแล้วแบบไชโป๊แบบเค็มๆเล็กๆหวานหน่อยๆตัดกันดีมากเลย
อยากจะบอกว่าถ้าเรากินร้านนี้มันจะเกินห้าร้อยแล้วนะ ไปต่อเป็นร้านที่บังเอิญเจอนะครับมะลิเกี๊ยวไส้เยาวราชใบเจโอนะฮะไส้แน่นๆจัดเต็มจุกๆอย่างนี้เลย
ไส้แน่นจุกกรอบสะบัดอร่อยอืม
สวีทไทม์ครับมาทีไรต้องสั่งทุกทีแผ่นตะลุกนมสดเป็นลูกเงี้ย
อืม อืมกินของคาวมาเยอะได้ของหวานตัดนะโคตรดีเลย
ขนมปังเยาวราชตัดจบนะครับแน่นอนว่าต้องประเดิมกันบ้างอะไรมันไม่เลอะก่อน
รสนม ยอดเลอะแต่อร่อยโอเคเลย
สรุปเหมือนเดิมนะครับช่องนี้ห้าร้อยบาทไม่มีอยู่จริงค่าเสียหายทั้งหมดเท่าไหร่เดี๋ยวระบุไว้ให้นะครับบ๊ายบายโชคดีครับบรรทัดทอง first time ห้าร้อยบาทครับไปนี่เลยเนี่ยหนึ่งนมนัวเนี่ย Slurpee กับขนมปังปิ้งครับให้ดูเนื้อให้ดูเนื้อ นวลๆมันๆว่าแล้วทำไมมันกินไม่หยุดเลยซอสลาวาไข่เค็มครับ
อร่อย
ปลากระพงผัดพริกเกลือครับหลุยวานิช
อืมอร่อยหอมเทศรสชาติเข้มข้นดี
เซียนเตี๋ยวครับต้มยำน้ำดำมา อุ้ย
อืมวันนี้อร่อยมาก
มันมีความเป็นต้มยำแบบเปรี้ยวๆไม่ได้เค็มขนาดนั้นอันนี้เนื้อ
ใช้ได้นุ่มบางกลาง
ไส้ครับ
เฮ้ยข้างในอร่อยจริงด้วย
ตัวเนื้อไม่ได้อร่อยมากแต่ข้างในอร่อยมากถัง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 ไอติมหมั่นโถทอดไอติมเกาลัดครับปั๊บเฮ้ยเนียนอยู่
อืมอร่อยนี่วันนี้พวกเขาว่าอร่อยไปกี่รอบแล้วก็ไม่รู้
ใกล้ละใกล้ใกล้ละใกล้ละโอ้โหซูซ่า กล่องหนึ่งครับผมขนมไข่รอคิว อืมนี่นี่มันจะเป็นอย่างนี้คือมันไม่ได้เป็นไส้แบบคัสตาร์ดแบบคัสตาร์ดนะมันจะเป็นแบบเหมือนเนยมันละลายไปข้างในหมดแล้วอ่ะไปลองดูครับบรรทัดทองหนึ่งวันไม่เกินห้าร้อยหรือยังไม่รู้เลยนะ มาครับทุกคนและนี่คือการตะลุยกินเซี่ยงไฮ้ สองพันยี่สิบสี่ แบบไม่จำกัดงบครับไปเปิดมากับร้านเนยการ์เด้นนะครับไม่มั่นใจว่าเรียกชื่อถูกไหมนะแต่ว่าหมูกรอบร้านเนี้ยเคยมากินรอบหนึ่งแบบโคตรดีเลย ที่ผมชอบกินประจำนะครับ ก็จะมีข้าวผัดที่เขาผัดกับ scallop ham แล้วก็มีตัวถั่วแขกผัดพริกนิดนึงนะฮะ
เผ็ดๆนิดนึงอ่ะ อืมอร่อยมาก
ทางฮูลู่นะครับ เป็นร้านที่อยู่ตรงหนานจิงโรดถัดจากเดอะบันมาตรงนี้เอง อื้อหือ
สตรอเบอรี่ฉ่ำนะครับ เครื่องน้ำตาลมาแบบกรอบกรุบเลย
เนื้ออะไรก็ไม่รู้ครับ สามสิบห้า หยวนแต่รู้สึกว่ามันใหญ่มากก็เลยลองดู
อืมเฮ้ยเนื้อนุ่มมาก แล้วผงหม่าล่าแบบของดีเลยอ่ะ อืม
ร้านชากีนะครับ มีในไทยไม่กินมากินที่จีน สั่งโดยที่เขา recommend มาเลย
หอม
Jasmine tea ที่มีความนวลๆนะครับ ดื่มได้เรื่อยๆ ไว้มากินข้าวนะครับ อันนี้เป็น food court ตรงยู่หยวนการ์เด้นนะฮะไส้กรอกจีนอันนึงครับ dumpling อันนี้เป็น golden soup ของที่นี่เลย
อืมเหมือนเป็นสต๊อกที่เคี่ยวมาแป้งๆนิดนึง อันนี้น่าจะแล้วแต่คนชอบนะครับ อื้อหืออื้อหือเหมือนขนมจีนแค่ใหญ่กว่าแต่ว่าหนุ่มกว่าด้วย
ไอติมโกดิว่านะครับผมวันนี้เป็นกึ่งวานิลากึ่งช็อกโกแลต อืมอร่อยแบบอร่อยเลยอะติดขมนิดเดียวมันจะเป็นหวานแบบนวลๆมากกว่า ที่นี่คือ Starbucks Reserve Roastery เซี่ยงไฮ้นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นหนึ่งในสาขาที่ใหญ่ที่สุดในโลกมาก่อนนะ อืม asparagus soup กับ egg มาพร้อมกับ seasonal fruit yogurt นะฮะ
Refreshing great morning
ร้าน Frank and Kale นะครับ อยู่ตรงถนนอันฟูโรดย่านนี้จะมีความชิคๆ cool ๆนิดนึง ที่สั่งมาก็จะเป็นแนว Chinese tapas นะครับ แป้งเนี่ยเหมือนจะเป็นแป้งแบบจีนๆของเขาอะ
อืมเข้ากันมากเลยอ่ะ มันมีความเป็น Chinese อยู่
สิบสอง The Maso Cafe น่าจะอ่านอย่างนี้ คือเวลาเราซื้ออะเขาให้หมีทุกแก้วเลยเว้ย ทุกเมนู ที่สั่งมาก็จะมี Red Bean Butter Bun นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Danish Onion and Bacon จะเป็นสีดำ
อืม อร่อย มันให้ความกรอบมากกว่าปกติอะอธิบายไม่ถูก
คร่าวๆที่ผมไปมาทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับ รวมเป็นค่าเสียหายทั้งสิ้น เท่านี้ครับ กลับไทยละจ้า มาครับทุกคนกับการตะลุยกินโตเกียว สองพันยี่สิบสี่ ด้วยงบกึ่งไม่จำกัดครับ นี่เป็นร้านซูชิในเส้นโอโมเตะซันโดนะครับจำไม่ได้ฟังมาจากไหนแต่แบบมันเหมือนโอมากาเสะสายพานเลย เออ โคตรอร่อย ไม่อยากเชื่อว่านี่คือร้านสายพานอะแล้วเดี๋ยวมีซูชิอีก ต้องเรียกได้ว่าเป็นการล้มละลายที่ยอมได้ <laughs> ร้านจิวคัตสึนะครับ สาขาฮาราจูกุก็จะมีเป็นตัวเนื้อวากิวนะฮะ นี่ตัว top เลย แล้วก็สั่งตัวอ่าสเตอรอยปกติมาด้วย มาลองดู
อื้อหืออันนี้รู้สึกว่าเป็น must have visit อะที่หนึ่งเลยที่ควรจะมา
อันนี้เป็นร้าน House นะครับ ตอนเราเข้ามาก็สั่งเครื่องดื่มหนึ่งอย่างต่อหนึ่งคน แล้วเราก็สามารถสั่งเค้กเพิ่มเติมได้ด้วย
ของจริง แป้งบางครีมหอม แล้วผลไม้ที่มันมีความเป็นเบอร์รี่อะเฮ้ยอร่อยมากเลยอะ
ร้านโตเกียวทาราโกะสปาเกตตี้ที่ชิบูย่านะครับ อันนี้ไม่ได้อยู่ในแผนตอนแรกแต่ว่าแบบไหนๆก็เข้ามาแล้ว อื้อหือ creamy หอมแล้วเมนไทโกะตีขึ้นมาแบบอร่อยมากอะตามรอยโกเวนกรนะครับ ไม่รู้ว่าถูกร้านไหมแต่น่าจะใช่
เฮ้ย ไม่ได้คาดหวังนะอูนิหวาน ไข่อิคุระเค็มๆ ตัวทูน่าก็แบบอร่อยอะ อร่อย
The มัทฉะโตเกียวนะครับ อยู่ตรง Cat Street ทางผ่านระหว่างโอซาก้ากับโอโมเตะซันโดนะ หอมหวานแบบเบาๆอโรมาที่แบบฟุ้งขึ้นมาเลย อันนี้อยู่ที่ถนนคนเดินตรงชินจูกุแล้วนะครับไปเจอร้านชูโรสร้านหนึ่งอยากลองกินดู โอ้เย็นเจี๊ยบอร่อยดีกินได้เรื่อยๆกินเล่น แน่นอนครับ Starbucks ที่ญี่ปุ่นเห็นมันจะมีเอสเปรสโซ่ affogato อยู่ที่เป็นเครื่องดื่มเหมือนจะมีแค่ที่นี่นะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นมัทฉะโรนะครับผมอืมโหมัทฉะหอมมากแล้วก็เปื้อนมาก หลังมิยาชิตะพาร์คนะครับตรงชิบูย่า station จะมีเส้นหนึ่งเนี่ยที่เป็นร้านแบบอิซากายะยาวทั้งแถบเลย ซึ่งตรงเนี้ยครับใครสนใจก็มากันได้นะ และนี่ก็คือทั้งหมดที่ผมไปมาในโตเกียวนะครับ ถ้ารวมเค้กของกินเล่นในเองเนี่ยก็จะเป็นประมาณราคาเท่านี้เลย และสถานที่ถัดไปที่ผมจะไปกินก็คือเซี่ยงไฮ้ครับ มาครับทุกคนกับการย้ำเยาวราช ห้าร้อย บาทอีกครั้งปี สองพันยี่สิบสี่ ฮะไปร้านขนมจีบแปะเซียนะครับหรือว่าขนมจีบอากงอ่ามันจะเป็นอันเล็กๆ อย่างนี้นะครับ อยู่หน้าวัดมงคลสมาคม มันลูกละไม่กี่บาทเองอะ อืมอร่อยอร่อยอร่อยมากเนื้อแน่นแล้วก็รู้สึกว่าแทบไม่มีแป้งเลย อันนี้เท่าไหร่ครับผม เป็นร้านอาม่าที่อยู่ข้างๆกันกับร้านขนมจีบอากงเมื่อกี้เลยนะครับ อืมกรอบมาก เป็ดปักกิ่งนะครับ หน้า Royal Hotel เฮ้ย Hotel Royal Bangkok เลย ถ้าสมมติเอาแค่ชิ้นเดียวเนี่ยมันแค่ ยี่สิบ บาท เออเขาขายเป็นชิ้นด้วย อุ้ย อร่อย อร่อยจริง เป็ดนุ่มแป้ง แล้วแบบซอสกำลังพอดี ร้านโอเคผัดไทยนะครับผมอันนี้เป็นแบบว่าใส่ไข่ธรรมดาแบบกรุบกริบกรุบกริบ อืมเอาแบบไม่ปรุงก่อนนะนัวนัวมันมันๆแล้วก็เป็นไข่ที่แบบว่าเขายีแบบมันจะเส้นด้วยนิดนึงอ่ะอืมไข่จ้อปูนะครับผม อืมนุ่มๆมีกลิ่นเครื่องเทศบางๆตบขึ้นมา เล็กอ้วนก๋วยจั๊บนะครับผมนู่นนี่รู้สึกว่าเป็นร้านแบบแถวๆบ้านเก่าผมด้วยนะ อืมหมูกรอบหนังกรอบเลยส่วนน้ำซุปก็จะมีความเผ็ดพริกไทยค่อนข้างสูงระดับหนึ่งนะฮะขนมเบื้องไทย at เยาวราชนะครับผมคือเดินมาเรื่อยๆเจอแล้วแบบอยากกิน อืมกรอบพอนอนกรอบหวานๆนัวๆอร่อยอืมเป็นหล่อฮั่งกล้วยกับอะไรนะ เห่งหญิงแต่ เห่งหญิงแต่เออ อืมสดชื่นจะมีความแบบขมๆนิดนึงอ่ะเห่งหญิงแต่ มันเหมือนนมมิ้นท์อ่ะ อืมอืมอืมก็อร่อยนะ ร้านไอศครีมหยวนหยวนนะครับ นี่ก็จะเป็นเมนูบัวลอยน้ำขิงนะฮะที่มาในรูปแบบไอศครีมแทน อืมตัวไอศครีมมันจะเป็นรสน้ำเต้าหู้อ่อนๆนวลๆแล้วพอมันได้ซอสน้ำขิงตบมาใช่ปะมันหอมอ่ะแต่มันจะไม่ใช่แบบเป็นน้ำขิงที่เผ็ดๆนะ ปิดจบกับร้านน้ำเต้าหู้เลยครับ อันนี้มันชื่อร้านเลยนะ มีเป็นปาท่องโก๋แล้วก็น้ำเต้าหู้แบบคลาสสิกเลยเอาแค่ปาท่องโก๋เนี่ยสี่สิบห้าบาทเกินงบมันนิดเดียวแต่ถ้าเอาให้ครบเซ็ตก็จัดไปเลยครับน้ำเต้าหู้ด้วยกัน คลาสสิก แถมให้ครับร้านไส้กรอกอีสานพาข้าวเหนียวนะฮะนี่ก็จะเป็นไส้กรอกแบบเล็กๆแบบนี้ อืมไม่ค่อยเปรี้ยวนะ แต่อร่อยจริง อืมเนื้อมันมีความแน่นๆตัววุ้นเส้นอ่ะ จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พอดีฝนตกก็เลยต้องกลับก่อน เดี๋ยวสรุปยอดไปให้นะครับผมเท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวไปดูกันไปมาตามกันได้นะเฮ้